ทั้งหมด สี่ แมตช์ด้วยกันนะครับ เริ่มจากแมตช์แรกก่อนคู่แรกนะครับ ทีมสีแดงนะครับผมได้แก่ทีม และคง University จาก Vietnam
Ladies and gentlemen, we're about to begin the second round that consists of a total of four matches. So we would first like to introduce you the red team, and that is Luc Hong University from Vietnam.
แชมป์เก่า สาม สมัย จะสามารถผงาดกวาดแชมป์สมัยที่ สี่ ได้หรือไม่ เทคนิคในครั้งนี้ของพวกเขาคืออะไร จะสุดยอดขนาดไหนกับพวกเขา ลักฮง University ประเทศ Vietnam
และแน่นอนนะครับพบกับทีมสีน้ำเงินนะครับ กับทีม Susaka College of Management and Technology จากประเทศ Laos
And on the blue team, we have Susaka College of Management and Technology from Laos.
ประเทศน้องใหม่ของเวทีหุ่นยนต์นานาชาติ ขอแสดงความสามารถอวดสายตาชาวโลกอีกประเทศ สุสกะ College of Management and Technology สาธารณรัฐประชาธิปไตย ประชาชน Laos
And we will give the opportunity for each team to set up for one minute.
Set up.
หนึ่งนาทีในการ set up ครับ
รอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับ quarter final ครับ ทีม Laos พลิกเอาชนะแชมป์เก่าแชมป์ สี่ สมัยจีนมาได้ในรอบแรกครับ
ครับสำหรับทางประเทศ Laos นะครับ เรามาดูนะครับว่าหุ่นยนต์บังคับด้วยมือนะครับ เขาสามารถหยิบกระถางธูปได้ครั้งแรกนะครับสองกระถางแล้วก็ต้องย้อนมากลับมาหยิบอีกหนึ่งกระถางนะครับ ส่วนหุ่นยนต์อัตโนมัตินะครับ สามารถที่จะหยิบกลีบกระทงและดอกไม้นะครับ ได้เพียงหนึ่งชุดเท่านั้นนะครับสำหรับทีมจากประเทศ Laos นะครับ ส่วนทีมจาก Vietnam นะครับ เคยเป็นแชมป์ของ ABU ถึง สาม สมัยด้วยกันนะครับ ก็หุ่นบังคับด้วยมือเขาสามารถที่จะหยิบกระทงได้พร้อมกันทีเดียวเลยนะครับสามกระถางนะครับ แล้วก็ใช้ใช้หุ่นยนต์อัตโนมัตินะครับ หยิบฐานต้นเทียนนะครับ ไปวางบนศาลาได้ด้วยนะครับ ก็เรามาลุ้นกันดูนะครับว่าทีมนี้ทางฝ่าย Laos จะทำได้คะแนนได้เท่าไหร่นะครับ
รอสัญญาณ Stand by ครับ
Teams, please stand by. Stand by.
Stand by three two one
Three, two, one.
เริ่มการแข่งขันนัดแรกในรอบ quarter final รอบ แปด ทีมสุดท้ายครับ ระบบแพ้คัดออกนะครับ โอ้โห เร็วจริง ๆ ครับ ทีมเต็งของเรา Vietnam ได้ไปแล้ว สิบแปด คะแนนครับ
ครับสังเกตนะครับว่าทีม Vietnam นะครับคงจะได้เปรียบนะครับ เพราะว่าหยิบกระถางธูปพร้อมกันทีเดียวสามกระถางนะครับ ส่วนทีม Laos นะครับ ตอนนี้เพิ่งจะหยิบมาได้แค่สองกระถางเท่านั้นเองนะครับ ต้องเสียเวลาย้อนกลับไปอีกหนึ่งกระถางนะครับ
และทางด้านของทีม Vietnam กำลังจะประกอบกระทงนะครับวางฐานต้นเทียนลงไปครับ
ครับ
ว้าว
คาดว่ามีการเปลี่ยนแผนนะครับ ใช้หุ่นยนต์บังคับด้วยมือนะครับ วางฐานต้นเทียนแทนนะครับ แต่ตอนนี้
ห้าสิบต่อสิบสองครับ ทีม Laos ได้มาแล้วสองกระถางนะครับ
ครับ ครับต้องมานั่งช่วยลุ้นกับทีม Laos นะครับ ตอนนี้กระถางสุดท้ายแล้วนะครับ จะหยิบวางได้ไหมนะครับ
Vietnam เร็วจริงๆครับกำลังจะได้หนึ่งร้อยคะแนนครับหนึ่งร้อยคะแนนและกำลังจะหยิบกระทงไปวางครับ โอ้โหนี่สมเป็นทีมเต็งจริงๆครับ
คาดว่า
Vietnam ครับ
ว้าว
แชมป์สามสมัยครับ
เราคงได้เห็นแน่ๆนะครับ
ว้าว
การลอยกระทงนะครับกำลังจะเกิดขึ้นนะครับ
ลอยกระทงนัดแรกในการถ่ายทอดสดครับลอยกระทงครับ
โอ้
Vietnam เข้ารอบรองชนะเลิศครับ
พี่ซุปครับ อันนี้คือถ้าแพ้นี่ตกรอบเลยถูกไหมฮะ
ตกรอบครับแพ้ตกรอบครับ
แพ้ตกรอบเลยนะฮะ แน่นอนนะครับ ตอนนี้นะฮะ คุณเมย์ครับ
ค่ะ
Vietnam ลอยกระทงด้วยเวลา ยังไม่เป็นทางการนี่คือหนึ่งนาทีกับแปดวินาที